นะคะ วันนี้ทำงาน พิเศษนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่านึกขึ้นได้ไลฟ์สักหน่อยนึงนะ หลายวันแล้ว กินฮอทดอกนะคะ รองท้องค่ะ <laughs> คือทำงาน4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ รถต้องจอดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับ 3,000 เลยค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ใครว่างก็แวะมาคุยกันหน่อยค่ะ มีเวลานิดนึงนะคะ <laughs> งานเข้าเยอะนะคะ งานเข้าเยอะก็เลยทำให้เขาหน่อย วันนี้วันที่2นะคะ เมื่อวานนี้ทำแป๊บเดียวค่ะ ทำชั่วโมงเดียวนะคะ เพราะที่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆที่ทำงานไงคะ ก็เลย แวะกินก่อนแล้วค่อยต่อใหม่ ทำอีกสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ มา ทานฮอทดอกด้วยกันนะคะ แล้วก็ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ไอติมนะคะ เหมือนเดิมอะค่ะ ต่อไอติมเนาะ ว่าจะพักสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แวะคุยทักได้นะคะ วันนี้หน้าก็โทรมๆหน่อยค่ะ เพราะว่า ทำงานทั้งวันเลย <laughs> เดี๋ยว กินเสร็จแล้วจะให้ดูอากาศนะคะ ฝนตก เฮ้เฮ้อัลลา <laughs> เฮ้เฮ้ Saranya Thaemphudsa Det är jätteregn. Jätteregn ute. Jag ska äta lite så det kan visa er lite ute. เดี๋ยวหยก อ๋อ ขอบคุณค่ะ เพลงดัง ทันสมัย เอา อ๋อ ร่วมสมัยนะคะ อ๋อ พี่ยงใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะพี่ยง สวัสดีค่ะ วันนี้ สบายดีไหมคะ <laughs> ขายปลาดีไหมเอ่ยวันนี้ ลูกค้าเยอะไหมคะ <laughs> วันนี้ทำงานพิเศษนิดนึงค่ะ ขับรถเปลี่ยนคอนเทนเนอร์นะคะ ที่ รู้เรื่องสวีเดนค่ะ งานมันเยอะไงคะ ก็กลางวันทำไม่ทัน ก็เลยอยู่ต่อให้เขาหน่อยหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ยังไม่นอนอีกเหรอคะ ดึกแล้วนะคะ <laughs> ว่าจะโทรหาแม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยเห็นค่ำแล้ว อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อุตส่าห์คิดถึงเนาะแวะมา <laughs> แวะมาทักนะคะแวะมา อืม อืม อืมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับ น้องชายก็ทำงานที่กรุงเทพนะคะ ขายของขายกับข้าว ขายกับข้าวแถว จำสุขุมวิทนะคะ อยู่สุขุมวิท อืมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้ <coughs> ทำงาน ยาวก็เลย อืม อืมอืม ค่ะ ปริมณฑล น้องชายเขารู้เกือบจะหมดแล้วนะคะแถวนั้น อืมค่ะค่ะค่ะ อืม <chuckles> อ๋อค่ะ ตอนลูกชายเป็นทหารเขาก็ อยู่ในกรุงเทพนะคะ ลูกชาย เขาขับรถ <chuckles> ให้นายนะคะในกรุงเทพ เขากลับมาได้2-3 ปีแล้วค่ะ อืมพี่ยงขาย ปลาแล้วก็ขายอะไรด้วยนะคะ ปลาอย่างเดียวใช่ไหมคะ วันนั้นดูคลิป ปลาน่ารักน่ารักร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ <chuckles> เสียงเพราะๆค่ะ เคยฟังนะคะ เดี๋ยวจะ พักครึ่งชั่วโมงนะคะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวสัก 5 โมงก็จะไปแล้วนะคะ มาจะให้โชว์ อากาศนะคะ อากาศข้างนอก <chuckles> ดูคือก็ฝนตกแรงมาก ก็ตกเรื่อยๆนะคะ อืมอ๋อใช่ค่ะใช่ๆขายน้ำดื่มนะคะขอโทษค่ะ น้ำบ้านเรานี่ก็ดื่มตลอดนะคะอยู่ที่นี่ หนูก็ซื้อน้ำดื่มนะคะเพราะว่า อืม อันนี้รถนะคะ อากาศ สวีเดนไม่ดีเลย อ๋อทำคลิปก็ มีผู้ติดตามเยอะอยู่นะคะ ของหนูเนี่ยเพิ่งทำได้5-6 เดือนค่ะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะก็เพราะว่าก็ อยากให้มีคนติดตามเยอะๆนะคะแต่ว่า เทคนิคอะไร เรายังไม่ดีนะคะแต่ว่า ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ชอบนะคะ สวีเดนสวีเดนฝนตก <chuckles> ทางนี้มีรถนอนด้วยนะคะรถนอนเขาจอด เนี่ยรถนอน <chuckles> รถนอนอยู่ข้างๆ เขาจอดพัก ไม่ไกลจากตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ ไม่ไกลจากตรงนี้ก็จะเป็น เป็น แคมปิ้งนะคะ อืม พี่ยงเพิ่งทำแบบ จริงจัง2-3 เดือนอ๋อเหรอคะ ดีค่ะ พี่ยงพูดเพราะๆพูดเก่งอะค่ะ <laughs> อยากจะเรียนเทคนิคการพูดบ้างเนาะ <laughs> อืม อ๋อเหรอคะ ชื่ออะไรเหรอคะ ช่องประกาศ อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ยง นอนหลับฝันดีค่ะ แล้วหนูจะแวะเข้าไปชมนะคะ เดี๋ยวกลับถึงบ้าน ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าแวะ นอนหลับสบายนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ทำงานแข่งเวลาเนาะหนูอะ45 นาที อีก15 นาที อืม ขอบคุณกำลังใจนะคะ อุตส่าห์สละเวลาเนาะ อืม ใครแวะมาชมนะคะ วันนี้ได้ขวดน้ำด้วยนะคะ ขวดน้ำใหม่ ไปเอารถไปให้เขาดูตรวจสภาพนะคะ มันไม่ผ่านนะคะ มันต้องซ่อมเล็กๆอ่ะ3 อย่าง เลยเห็นขวด เลยบอกว่าฉันขอได้ไหมอ่ะ เห็นของ เขาว่าเอาเดี๋ยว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 ไปดูก่อนนะว่ามีไหมเขาว่างั้น มันมีหูหิ้วด้วยไงคะ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะคะ แบบนี้อยากได้มานานแล้ว เห็นเพื่อนคุยกันไง ก็เลยพอดีไปเขาเรียก มัน เขาเรียกอะไรนะ อู่รถนะคะ อู่รถเขาก็จะมีขายหลายอย่าง เลยเขาให้มา <laughs> เพื่อนไปด้วยกันไม่ได้นะคะ ได้สรัญญาได้คนเดียว <laughs> กำลังต้องการพอดีเลย ใส่ขวดน้ำ เขาให้เลือกนะคะ เขาให้เลือกสีเหลืองๆออกส้มอะค่ะ แต่ถ้าบังเอิญตัวเอง วันเกิดไงคะ เกิดวันพุธเนาะ ก็เลยเอาสีเขียวค่ะ สีตกโฉลก อืม อ้าวพี่ยงยังอยู่เหรอคะ bye bye ค่ะขอบคุณนะคะหนูคิดว่าพี่ไปนอนแล้ว <laughs> หนูก็เลยคุย <laughs> อืม ค่ะใช่ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ ที่ลงไลฟ์นะคะ พี่ยงจะไปนอนก็ไปนอนนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้ที่ไลฟ์ วิดีโอคลิปสั้นนะคะไปซ่อมตรวจสภาพรถนะคะมันไม่ผ่านนะคะแต่ก็ยังใช้ได้1 เดือนค่ะ หลังจาก1 เดือนแล้วถ้าไม่ซ่อม แล้วไปตรวจใหม่นะคะก็ต้อง ไปอีกนะคะ ก็ห้าม เขาจะห้ามขับค่ะ เหมือนบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ต้องดูเวลานะคะ อีก12 นาทีค่ะ ยังคุยได้อยู่นะคะใครบ้างก็แวะเข้ามาคุยกันค่ะ สวีเดนอย่างนี้นะคะเพราะว่าใกล้จะกลับเมืองไทยแล้วไงคะก็เลยเขาบอกว่าทำงานมีงานให้ทำก็เลยทำ <laughs> อ๋อค่ะ <laughs> อยู่ด้วยก็จะดีใจนะคะ หนูเหลืออีก12 นาทีค่ะหนูก็จะไล่จนถึง12 นาทีนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อุตส่าห์ไม่รู้ขอถามพี่ยง ไม่ถามอายุกันเนาะ <laughs> สรัญญา54นะคะ <laughs> ไปจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะนอนหลับฝันดีค่ะ <laughs> ฝนตกกินไอติมเฉยเลยค่ะ อืม ชื่นใจชื่นใจ อร่อยจังเลย อืม 15 นาทีแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ยงนะคะ <laughs> ถ้าพี่เข้ามาชมใหม่อีกก็ฝากขอขอบคุณมากค่ะที่มาเป็นเพื่อนนะคะ แล้วใครที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปสรัญญาก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสาวไทยในสวีเดนค่ะ เปลี่ยนคอนเทนเนอร์นะคะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวเปิดรถทำงานแล้วนะคะ จะไปแล้วค่ะ โอเคเหลืออีก 9 นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ